สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ฟร้อง ศุภกิจฉะเดือดเอ้ ชุติมาจบไม่สวยรักห่าง 31 ปี ก่อนหน้านี้ถูกจับตามองอย่างหนักว่าเลิกรากับแฟนรุ่นลูกฟร้อง ศุภกิจที่อายุห่างกันกว่า 31 ปีแล้วหรือเปล่าหลังต่างฝ่ายต่างอันฟอลโล่ IG แถมยังลบรูปคู่ออกเกลี้ยงอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเอ้ ชุติมาก็ได้ออกมาตอกย้ำว่าเลิกกับฟร้องแล้วโดยเผยคลิปที่เมาส์กับตั้มรัชนีกรพันมณีพร้อมระบุแคปชั่นว่ายังไงวิ 55555 โดยระหว่างการสนทนาของทั้งสองคนเอก็เผยว่าโหลโหลโหลมีใครโสดไหมคะหาผู้ชายดีๆสดๆมีไหมต้อมก็ตอบกลับมาว่ามีอะไรหนักใจพูดมาเจ้าตัวก็เผยว่าผู้ชายมันงี่เง่าฉันก็เลยอยู่คนเดียวไม่รักดีล่าสุดฟร้อง ศุภกิจได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกหลังเอ้ ชุติมาประกาศยุติสัมพันธ์ด้วยการโพสต์ภาพนั่งในร้านอาหารพร้อมระบุแคปชั่นว่าเป็นคนตรงๆตอนนี้ยังว่างข้างๆยังไม่มีใครโสดแล้วไปไหนก็ได้โคตรมีความสุขเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ